สวัสดีค่ะ คุณมีดวงเหนือศัตรูอย่างไร และเป็นเรื่องอะไรที่โดดเด่นนะคะ คลิปเป็นน้องคลิปนี้ก็จะมาตรวจสอบดวงของคุณบารมีของคุณ ความโชคดีของคุณ ลัคนาราศีที่โดดเด่น วีโก้ราศีกันธาตุดิน แอริสราศีเมษธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ และซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 1 5 6 8 แล้วก็ 13 นะคะ คุณมีดวงเหนือศัตรูอย่างไรนะคะ โดดเด่นเป็นเรื่องอะไร เราใช้ไพ่พรหมยานในการตรวจสอบพลังงานของคุณ ณ ตอนนี้เวลานี้ได้ไพ่พระเสาร์และไพ่ขงเบ้งนะคะ เทพเสาร์เนี่ยนะคะ จะเป็นในเรื่องของ พลังงานของคนที่มีความเศร้า ความทุกข์ทรมาน มีสีหน้าอมทุกข์ แล้วก็มีความวิตกกังวลใจ มีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา แต่ กลับกลายเป็นคนที่มีทักษะและมีความเชี่ยวชาญรอบด้าน รู้จักใช้ความรู้ความสามารถในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้ยอดเยี่ยมนะ นั่งอยู่บนหลังเสือเนี่ยก็แสดงว่าเป็นคนที่ระแวดระวังภัยต่อสู้ดิ้นรนในการดำรงชีวิต และยังแสดงให้เห็นถึงนิสัยใจคอที่ดุดัน ดุร้าย โมโหง่าย ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ และนะเป็นคนที่เผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ นานาประการที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จึงทำให้ชีวิตนะได้เจอกับความทุกข์ยาก ความลำบากใจ ไม่ว่าจะเป็นการถูกคดโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้อื่น ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน และความเหนื่อยยาก ความลำบากแสนสาหัส การทำดีสักครั้งเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าไม่ได้รับผลดีตอบแทน ฉะนั้นจึงมักที่จะถูกแบ่งปันความดี หรือว่าทำคุณคนไม่ขึ้นนะ พบเจอแต่อุปสรรค พบเจอแต่การสูญเสีย พบเจอแต่ความผิดพลาดผิดหวังนะ จนกว่าจะยอมรับในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ชีวิตถูกทรยศหักหลังในด้านของความรัก ความสัมพันธ์ และนะ ถูกหาผลประโยชน์จากความสัมพันธ์ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องเรียนรู้เหมือนกับว่าเกิดขึ้นกับชีวิตจริงนะ จึงกลายเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด มีความอดทนสูง มีจิตใจดี และเป็นคนที่มักน้อย รักความสงบ รักความสันโดษนะ เป็นคนไม่เอาเปรียบใคร และนะหากมีศัตรูอาฆาต ก็จะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น ฉะนั้นนะคะเป็นคนที่มีสติปัญญาสุขุมรอบคอบลึกซึ้ง และ มีความวิตกกังวลใจกับความสัมพันธ์ ฉะนั้น คนที่ได้ไพ่เทพเสาร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบในการใช้ชีวิตอย่างมาก ต่อมานะคะไพ่ขงเบ้งเป็นพลังงานของผู้หยั่งรู้นะผู้ที่มีสติปัญญาเป็นเลิศเฉลียวฉลาดและมีความคิดความอ่านลึกซึ้งมองการไกลมีสติปัญญาที่สามารถที่จะ สร้างประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตเป็นคนที่ ได้รับการยกย่อง และการสนับสนุนจากผู้คนมากมาย ผู้คนให้การยอมรับในเรื่องของความรู้ความสามารถ และเป็นพลังงานของคนที่เหมือนได้ศึกษาได้เรียนรู้วิชาการต่างๆทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมฉะนั้นนะความรู้ความสามารถไม่ธรรมดาขงเบ้งนะก็นะมาจากเรื่องสามก๊กนี่แหละนะซึ่งเปรียบได้กับว่าเป็นผู้ที่มีความเข้าใจและบรรลุถึงวุฒิภาวะทางด้านปัญญาและวิชาความรู้ที่ได้เรียนรู้มาใช้สติปัญญาลุ่มลึกสุขุมรอบคอบในการผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น และเป็นคนเจ้าปัญญาขี้สงสัยไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ อาจจะมองโลกในแง่ร้ายหรือว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เหมาะกับงานที่ใช้สติปัญญาและความรู้ความสามารถอย่างยิ่งเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเป็นนักบริหารนักการเมืองนักปกครอง และเป็นคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านของการงานและการเงินเป็นอย่างสูงนี่คือพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณมีบุญบารมีเหนือกว่าศัตรูและมีความโดดเด่นมีความรู้มีความสามารถเหนือกว่าศัตรูอย่างไรนะคะขอดูพลังงานของคุณหน่อยสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้ ส่งผ่านพลังงานของคุณนะคะกด subscribe ไลค์แชร์หรือว่าสามารถที่จะอัปโหลดคลิปไปเป็นของตัวเองนะคะว่าเป็นดวงของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณจะประสบแต่ความสำเร็จและมีความโชคดี บุญบารมีของคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรเรามาดูซิ เหนือกว่าศัตรูเรื่องอะไร บุญบารมีของคุณณตอนนี้เวลานี้ 6 ดาบ เป็นพลังงานของการที่ เริ่มที่จะมีการเคลื่อนไหว เริ่มที่จะมีการ move on นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคือน่าที่จะ เหมือนมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ย มีการเดินหน้านะไปสู่อนาคตแล้วแหละ นะคือมันอาจจะเหมือนกับว่าคืออยู่ไป หรือว่าจมปักอยู่กับอดีตไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะนะ พลังงาน The Emperor นะคะตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่รับราชการ หรือว่าทหารตำรวจหรือว่าคนในเครื่องแบบแต่เผอิญว่า ชีวิตของคุณนะคะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยความรู้ความสามารถก็อาจจะมีความไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอะไรที่มันมืดมัวเมาทำให้คุณไปลุ่มหลงนะคะกับกิเลสตัณหาหรือว่าอบายมุขนะตรงนี้นะโดยเฉพาะเพศชาย นะก็จะมีพลังงานของการที่แบบมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม หรือว่าคุณแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้วคุณอาจจะมีความสัมพันธ์นะคะรักซ้อนเข้ามา หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นผู้หญิงนะคะสามีของคุณก็อาจจะมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามานะทำให้ตัวของคุณเองต้องลุกขึ้นมา เรียกว่าเป็นผู้นำ ของครอบครัว มันคือวิบากกรรม นะคะคือเราไม่รู้ว่าอดีตชาติหรือเปล่าแต่คือมันเป็นผลของกรรมผลของการกระทำปัจจุบันภพนี้ชาตินี้ที่ส่งผลทำให้ตัวของคุณเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการจบและมีการเริ่มต้นใหม่มีการ move on จากสิ่งเดิมสิ่งเก่านะถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยชีวิตของคุณก็จะจมอยู่แต่กับอดีตและปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะชีวิตจะไม่มีความสุขชีวิตจะเจอแต่อุปสรรคแล้วก็ปัญหาเหมือนเราต้องยอมรับนะคะยอมรับผลของกรรมวิบากกรรมที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าเป็นผู้ทำเองก็ตามฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว นะเดินหน้าในความสัมพันธ์ move on ออกมาจากสิ่งเก่าๆเดิมๆอบายมุขทั้งหมดทั้งมวลนะยอมรับมันชดใช้นะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นนะคะไพ่ The Judgment ออกมา คุณกำลังสิ้นสุดในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมปัญหาชีวิต คุณกำลังจะได้พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณให้เจอกับสภาวะความเหนื่อยความลำบากนะคะเมื่อคุณเดินหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้นแล้ว ความทุกข์ปัญหาต่างๆนะมันจะเป็นช่วงเวลาเพียงแค่คุณต้องไปชดใช้บางสิ่งบางอย่างและนะคุณจะได้เจอเส้นทางใหม่ โอกาสใหม่ๆ หรือว่าธุรกิจการงานใหม่นะคะบางคนท่านมีการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง มีการได้เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานและชีวิตนะก็จะประสบพบเจอแต่ความสุขนะแต่อยู่ในช่วงของการที่จะต้องชดใช้กรรมเก่าไปก่อนนะคะ ผลกรรมอนาคตข้างหน้านะเมื่อคุณได้มีการชดใช้วิบากกรรมเก่าไปจนหมดสิ้นแล้วนะความสุขความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุข มีความมั่งคั่ง มีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณไม่ต้องกลัวเนี่ยนะคะคุณจะสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคุณจะสามารถที่จะมีความสุขได้ ธุรกิจการงานการเงินของคุณจะมั่นคงและประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนะทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นของของคุณ นะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณเนี่ยนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแต่ อยู่ในช่วงของการที่ต้องชดใช้วิบากกรรมเก่าก่อน นะคะ ประมาณ 3 เดือน นะหรือว่านะคะชดใช้ประมาณครึ่งปีของปีหน้านะปี 69 คุณก็สามารถที่จะมีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดวงของคุณนะชีวิตของคุณบารมีของคุณ จะโดดเด่นเหนือกว่าศัตรูอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานรวมเนาะเราก็จะมา ดูดวงให้ศัตรูของคุณด้วยนะคะถ้าหาก ศัตรูของคุณนะคะเป็นคนที่คุณทำเขานะคะหรือว่าเขาทำคุณเนี่ย มันก็แยกได้หลายกรณีนะคะมาดูซิดวงศัตรูของคุณเป็นอย่างไร พลังงานดวงศัตรูของคุณ The Judgment เขาก็หมดเวรหมดกรรมเหมือนกันนะคะเขาก็เหมือนเจอวิบากกรรมเหมือนคุณนั่นแหละนะคะในสิ่งที่ เขากับคุณนะคะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน มันเหมือนกับว่ามันมีการ เกิดมาเพื่อชดใช้กันและกันนะคะ ถ้าคุณทำเขา คุณก็ต้องเป็นฝ่ายที่ เหมือนกับจะได้รับการช่วยเหลือ นะหรือว่าคุณจะต้องไปช่วยเหลือเขาก่อน ไปดูแลเขาก่อนแต่ถ้าเขาทำคุณนะคะบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะไม่เข้าข้างเขาอีกต่อไปพลังงานของศัตรูของคุณเหมือนเขามีบุญเก่า หนุนนำดวงชะตาของเขาหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องชดใช้กับเขาเนี่ยคือมันก็ต้องมีช่วงเวลาของการชดใช้ นะคะชีวิตของเขา อาจจะไม่มีความสุขไม่มีความสำเร็จ นะมันเหมือนกับว่ามันขึ้นอยู่กับว่าใครทำใครและชีวิตจะเป็นอย่างไรนะคะเหมือนกับคนที่ถูกกระทำจะได้บุญหนุนนำมากกว่านะส่วนคน ที่กระทำนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เข้าข้าง และจะไม่สนับสนุนจะไม่ทำให้มีความสุขจะไม่ทำให้มีความสำเร็จฉะนั้นถ้าหากศัตรูเป็นคนที่กระทำคุณเขาจะได้รับผลกรรมนั้นแทนคุณนะบุญกุศลที่เขาทำเหมือนกับว่า ไม่สนับสนุนเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างเขาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกลับมาเห็นอกเห็นใจคุณและคนที่ต้องชดใช้กรรมก็ต้องเป็นเขาที่เขาทำคุณฉะนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับว่ามันมีการชดใช้ มันมีการที่แบบ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่ถูกกระทำ บุญกุศลของเราจะเพิ่มทวีคูณมากขึ้น นะคะฉะนั้นก็ขอให้ไว้วางใจว่าศัตรูที่เขาทำร้ายคุณชีวิตของเขาจะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างเขาไม่ว่าเขาจะมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในเรื่องของโชคลาภหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินชีวิตของเขาก็ไม่สามารถที่จะพบเจอสิ่งที่ดีได้นะคะมันเหมือนกับ เรียกว่าตาลปัตรนะคะกลับกันนะคะบุญกุศล มาทางคุณหมดเลยสิ่งที่เขาจะต้องเจอมันจะเป็นวิบากกรรมเก่าที่เขาทำกับคุณมันสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าไม่มีโอกาสดีๆไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตแทนที่เขาจะได้เขากลับไม่ได้แทนที่เขาจะประสบความสำเร็จเขาก็กลับไม่ประสบความสำเร็จ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาเป็นฝ่ายที่ต้องชดใช้วิบากกรรมแทนคุณ เรามาดูว่าชีวิตของคุณ กับชีวิตของศัตรูชีวิตของคุณ ดีกว่าเหนือกว่าเขาอย่างไรโดดเด่นกว่าเขาอย่างไร นะอันนี้คือของศัตรูนะคะ เรามาดูของศัตรูก่อนดีกว่า พลังงานของศัตรูเป็นอย่างไรชีวิตของเขาต้องเจอกับอะไร ชีวิตของเขานะคะเหมือนกับว่าอาจจะมีสิ่งดีๆโอกาสดีๆประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการงานหรือว่าเขาอาจจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวใหม่ นะแต่รู้สึกว่า สิ่งที่เขาได้รับครอบครัวที่เขาได้รับนะคะอยู่กันไปแรกๆมันอาจจะมีความสุขแหละ นะคะแต่เหมือนกับ มันมีช่วงระยะเวลาของมัน นะความสุขอาจจะอยู่กับเขาได้ไม่นานความเป็นครอบครัวความสมบูรณ์แบบอยู่กับเขาได้ไม่นานนะคะมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้ศัตรูของคุณนะคะครอบครัวของเขาหรือว่าภรรยาสามีของเขาเนี่ยทะเลาะแล้วก็มีปากมีเสียงมีปัญหากันนะแล้วทำให้ศัตรูของคุณเนี่ยเสียใจ นะเสียอกเสียใจที่ เหมือนกับว่าเขาเลือกครอบครัวผิด เลือกคนผิด เลือกคู่รักผิด หรือว่านะท้ายที่สุดแล้วก็ลงเอยด้วยการที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นสาวโสด เป็นหนุ่มโสดในท้ายที่สุด นะคะ แล้วก็ทำให้ศัตรูของคุณเนี่ย เหมือนกับ ไม่ว่าจะมีใคร นะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตจะมีคนดีแค่ไหน หรือว่าเขาจะรักใคร นะคะ ชอบใคร เหมือนกับคนดีๆเหล่านั้นก็จะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาได้ เหมือนกับชีวิตของเขาเหมือน เรียกว่า อาจจะมีคู่รักคนรักที่ดี มีคนเข้ามาหาเขา แต่เขาจะไม่มีทางที่จะ ได้พบเจอความรักที่ดี หรือว่าเขาอาจจะไม่เชื่อใจใคร ไม่ไว้ใจใครก็ได้ ชีวิตของศัตรูเนี่ยเหมือนกับอาจจะเหมือนไม่ไว้ใจสังคม ไม่ไว้ใจเพื่อน ไม่ไว้ใจคู่รักคนรัก เพราะถูกหักหลังนะ เพราะความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเลือกเข้ามาแล้วไม่มีความสุข และศัตรูของคุณจะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ จะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ หรือว่าจากที่เคยเป็นคนที่แบบ ขยันทำมาหากิน ประหยัดกินประหยัดใช้ต่อจากนี้เป็นต้นไป นะ ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนจะต้องลำบากตากตำในเรื่องของการที่แบบคือหาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ นะคะ หาเงินมาปรนเปรอคนในครอบครัว มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะ เหมือนกับจะได้เจอคู่รักคนรักที่แบบเขารักมาก นะคะ จนทำให้เขาต้องเปย์ต้องเสียเงินเสียทองไปกับความรักความสัมพันธ์ที่ถูกหลอกนะคะ หรือว่าไปตกหลุมรักกับคนที่แบบกอบโกยผลประโยชน์จากเขานะ ไม่ว่าเขาจะร่ำรวยนะ ไม่ว่าเขาจะมีเงินมีทองหรือว่ามีความมั่งคั่งมากแค่ไหนก็ตาม แต่ด้วยความรักความลุ่มหลง ทำให้เขาไปพัวพันกับคนที่หาผลประโยชน์จากเขานะ ชีวิตของเขาก็จะลำบากในเรื่องของการเงิน นะ มีสภาวะของการที่แบบถูกหลอก ถูกเอารัดเอาเปรียบนะ เขาจะต้องไปเปย์ จะต้องไปให้ จะต้องเสียเงินเสียทองนะ ไปกับครอบครัว หรือว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะ ภายในครอบครัวจนแบบคือไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะ เพราะความเป็นครอบครัว เพราะการเป็นคู่รักคนรักเนี่ยแหละ หมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะ หาเงินหาค่าใช้จ่าย ค่าเทอมลูก ค่าบ้าน ค่ารถนะ จิปาถะชีวิตนะ ไม่สามารถที่จะมีความสุข อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินนะ ลำบากนะคะ จากที่เคยมีชีวิตที่ดี มีความสุข คือจะต้องปรนเปรอหมดไปกับคู่รักคนรัก หรือว่าหมดไปกับคนในครอบครัวนั่นเอง หรือว่าถ้าแบบคู่รักคนรักดีนะ แต่ก็อาจจะเจอญาติ เจอพ่อแม่พี่น้องที่มากอบโกยหาผลประโยชน์ก็ได้ ทำให้ ศัตรูของคุณเหนื่อยลำบากกับการใช้ชีวิต ธุรกิจการงานย่ำแย่นะคะ เรียกได้ว่าหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ นี่คือชีวิตของศัตรู แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีวิตของคุณจะเหนือกว่าศัตรูอย่างไร The Temperance ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลง มีการพลิกผัน ตัวของคุณเองเนี่ยประสบพบเจอกับสถานการณ์เหตุการณ์นะเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเยอะแยะมากมายทำให้ตัวของคุณมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่ามีการเริ่มต้นนะคะในสิ่งใหม่ คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่มีความอดทน คุณบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้นะคะและคุณก็สามารถที่จะให้อภัย และก็เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะมีน้ำจิตน้ำใจเมตตากับผู้อื่นนะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในวิบากกรรมนะคะเป็นคนที่กลัวในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ เป็นคนที่เหมือนกับเป็นผู้ให้ นะคะการเป็นผู้ให้ของคุณจึงทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้รับสิ่งดีๆได้รับโอกาสดีๆนะเวลาที่แบบลำบากเวลาที่ตกทุกข์ได้ยากเวลาที่ถูกคดโกงถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะมักจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอยู่เสมอ บางทีเดือดร้อนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอโชคขอลาภนะก็ถูกหวยซะงั้นอารมณ์นี้เลยนะคะสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณโดยที่แบบว่าคุณไม่ต้องลำบาก นะคุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรเลยนะคะมองได้ว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ได้รับสิ่งดีๆได้รับโอกาสดีๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอย support ตลอดเวลาคือตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าแม้ เหมือนกับชีวิตนะตกระกำลำบากเจอปัญหาเจอความทุกข์ต่างๆมากมายเป็นคนที่ไม่สู้คนไม่เถียงคนนะไม่ใจร้อนนะเป็นคนนิ่งๆเฉยๆเป็นคนที่เหมือนกับว่าคืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะพูด หรือว่านะคะดูไม่ดุดูใจดีดูใจเย็นนะก็อาจจะทำให้ถูกกลั่นแกล้งได้นะคะบารมีของคุณเนี่ยเหนือกว่าศัตรูยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโทษนะคะที่อดีตเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยเหลือคุณไม่ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะไม่ได้เข้าข้างคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือน เกิดมาเพื่อชดใช้วิบากกรรมอะนะคะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้แหละว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนจะได้เจอวิบากกรรมได้เจอชะตากรรมปัญหาชีวิตเจอความทุกข์เจอความเดือดร้อนแต่คุณอยู่ในช่วงของการชดใช้ นะคุณต้องไปชดใช้กรรมเก่าของคุณก่อน นะคะกับความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละนะหรือว่าวิบากกรรมของคุณนั่นแหละเมื่อคุณมีการไปชดใช้แล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จต่อจากนี้เป็นต้นไป นะคุณจะมีโอกาสใหม่ๆชีวิตของคุณจะเดินหน้าแล้วก็นะคะมีในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการงานนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะเหนือกว่า ครูบาอาจารย์เหนือกว่าคนที่เหมือนกับว่า ช่วยเหลือคุณไม่ได้อะนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานหรือว่า ดวงชะตาของคุณอาจจะไม่ถูกโฉลกกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานอะไรเงี้ยแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นนะคะเข้าข้างคุณนะอยู่เคียงข้างคุณนะนะคะแล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีคือแบบคือเขาควบคุมคุณไงเขาไม่อยากจะให้คุณแบบทำอะไรที่มันเรียกว่าเตลิดเปิดเปิงนะคะทำตามอำเภอใจตัวเองไม่ควรฉะนั้นคุณจะอยู่ในการควบคุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับเดินไปสู่เส้นทางของคุณเองนะคะคุณจะเหมือนกับว่าอาจจะมีในเรื่องของปัญหานะมีในเรื่องของการที่แบบคือจะทำตามอำเภอใจตัวเองไม่ได้อะ จะแบบคือปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่านะคุณต้องทำแบบนี้สินะชีวิตของคุณถึงจะประสบความสำเร็จคุณนะต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่ะในอดีตเนี่ยเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณควรได้รับมันไม่ได้ใช่ไหม นะต่อจากนี้เป็นต้นไปไอ้สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ยนะคะในเรื่องของธุรกิจการงานนะบางคนท่านคือทำงานหลายๆช่องทางนะหลายๆอาชีพแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่เป็นไร นะมันถึงเวลาแล้ว มันถึงโอกาสของคุณแล้วนะไอ้ที่คุณลงทุนลงแรงไปเนี่ยรู้เปล่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผลิดอกออกผลอย่างรวดเร็วนะคะทำอะไรลงไปคือประสบความสำเร็จอดีตอาจจะถูกปิดกั้นในเรื่องของโชคชะตาในเรื่องของวาสนา ในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองที่คุณควรจะได้รับนะต่อจากนี้เป็นต้นไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะว่าต่อจากนี้แม้จะไม่มีใครช่วยเหลือคุณ นะคะ แม้จะไม่มีเพื่อนไม่มีใครรักคุณแม้จะไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเฮ้ยมาดูนี่ มาดูชีวิตของคุณเลยนี่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รออยู่นะเพียงแค่ขอให้คุณเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีสิ่งดีงามแค่นั้นแหละ ชดใช้วิบากกรรมให้กับเขาไปนะอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องปล่อยนะหรือว่าสูญเสียไปเนี่ยปล่อยไปเลยเพราะมันไม่ใช่ของคุณอยู่แล้วอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ต้องปล่อยไปนะอย่างเช่นความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนเนี่ยใครทำผิดศีลนะคะชดใช้วิบากกรรมยังเมื่อชดใช้วิบากกรรมแล้วต่อจากนี้เป็นต้นไปไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้รู้เปล่านะปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องหรือว่าปัญหาในเรื่องของการเงินไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอบายมุขนะคะต่างๆเนี่ยตัดมันออกไปจากชีวิตลูกนะอย่าไปเกี่ยวข้องมันเลยอย่าไปยึดถืออย่าไปยึดติดอะไรที่มันไม่ใช่ของเราไป ช่วงชิงมามันก็ไม่มีประโยชน์นะ เครียดเปล่าๆนะ ไปร่วมวิบากกรรมกับเขาเปล่าๆนะฉะนั้นต้องปล่อยไปแล้วแหละ นะคะ ปล่อยให้นะคนอื่นนะคะ เป็นเจ้าของกรรมต่อไปส่วนเราตัดซะ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นนะวิบากกรรม เป็นรักซ้อน เป็นในเรื่องของ ของที่มันไม่ถูกต้องนะคะ บางคนต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอบายมุข นะที่แบบมันทำให้ลุ่มหลงมัวเมานะเกมออนไลน์ หรือว่านะคะความสัมพันธ์ที่เป็นขมุกขมัว third party รักสามเศร้ารักซ้อนนะไปเป็นความสัมพันธ์ซ้อนเขา แล้วทำให้ปิดกั้นในเรื่องของการเงินออกมาทำให้มันถูกต้องทำให้มันถูกศีลธรรมนะคะ แล้วชีวิตจะมีความสุข แล้วชีวิตจะมีความสำเร็จต่อจากนี้เป็นต้นไปนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอะไรที่เคยขอไว้ อะไรที่เคยบนบานศาลกล่าวไว้เนี่ย ได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ มาดูกันเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับฟังแล้วนะ แต่เพียงแค่ยังไม่ให้แค่นั้นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าถึงเวลาแล้วนะเนี่ยนะ The World เนี่ย ถึงเวลาแล้วไอ้ที่ขอไว้ ไอ้ที่บนบานศาลกล่าวไว้เนี่ย มันกำลังจะได้รับแล้วนะขอโชคขอลาภขอความสำเร็จ ขอความเจริญก้าวหน้าเรื่องของธุรกิจการงาน ขอการเติบโตขอความร่ำรวยนะคะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้แน่นอนนะแต่มีอย่างเดียวที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ให้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมกับคุณ นะถ้าไปเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน third party รักสามเศร้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่ให้ นะคะเพราะมันไม่ถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้สิ่งที่มันถูกต้องกับคุณนะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนได้รับความยุติธรรม นะอะไรที่ไม่ยุติธรรมกับคุณเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า นะปล่อยมันไปเถอะลูกเราชดใช้ให้กับเขา และตัวของคุณถ้าหากเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจะหายวันหายคืนนะคะเรียกได้ว่าสุขภาพกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะและชีวิตจะดีมีความสุขแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าแบบสุขภาพดีจิตใจดีนะคะทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะทุกชีวิตก็จะกลับมามั่งคั่งประสบความสำเร็จต้องเยียวยาความรู้สึกของตัวเองรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจของตัวเองให้แข็งแรงสมบูรณ์แล้วชีวิตนะจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งและเป็นคนที่เรียกว่าเหมือนกับทีนี้แหละนะเอาช้างมาฉุดก็ฉุดไม่อยู่แล้วนะมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะนี่คือดวงชะตาของคุณบางคนท่านคือแบบเฮ้ยนะทำไอเนี่ยนะทำธุรกิจการงานนี้มาตั้งนานแล้วยังไม่โด่งดังยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะจะโด่งดังเมื่อไหร่คะนะก็จะโด่งดังเนี่ยขยันสินะคะไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด นะคะก็ต้องขยันแล้วก็รอโอกาสรอโชคชะตานะคะเร็วๆนี้ไม่เกิน8วัน นะ8เดือน8สัปดาห์ หรือว่านะคะวันที่ 8 ก็ได้นะก็จะได้รับโชคดีความสำเร็จนะต่อจากนี้นะดวงของคุณเนี่ยเห็นไหมเอาช้างมาฉุดก็ฉุดไม่อยู่แล้ว มีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความร่ำรวย กดรับเอาพลังงานเหนือกว่าศัตรูเหลือเกินนะคะ คือต้องชดใช้วิบากกรรมเก่าให้มันหมดก่อนนะถึงเวลาดวงก็จะเปิดเองรู้หรือเปล่านะคะปีหน้าฟ้าใหม่แล้วนะชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความโชคดี มีแต่ความสำเร็จทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้มาง่ายๆนะคะ เหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะปอกกล้วยยังยากเลยนะคะ อะไรที่แบบคือแค่นั่งคิดอะเงินก็หล่นตุบตุบตุบลงมาต่อหน้าแล้ว ฉะนั้นนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่คุณจะต้องเซฟไว้นะรับเอาไว้ รับความโชคดีและโชคลาภของคุณกด Subscribe ไลค์แชร์พลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ